สวัสดีครับ ผมนิกกิติพงษ์นิมไพบูลย์วัฒน์นะครับ ใน playlist นี้นะครับก็จะเป็นหลักสูตรออนไลน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการลงทุนในหุ้นแนว Peter Lynch นะครับก็จะเหมาะสำหรับ มือใหม่หรือว่าคนชอบออมเงินในหุ้นนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมนิกกิติพงศ์นะครับปัจจุบันเป็นนักธุรกิจนะครับก็มีบริษัทในเครือนะครับระดับ SME นะครับประมาณ 5 บริษัทนะครับแล้วก็ชอบหุ้นมานานนะครับลงทุนในหุ้นมามากกว่า 10 ปีนะครับก็ลองมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการเทรดแบบ day trade รายวันนะครับการใช้เทคนิคนะครับในการซื้อขายหุ้นนะครับรวมถึงการลงทุนแนว Warren Buffett นะครับซื้อหุ้นไม่ขายเลยนะครับหรือว่าแนวดร.นิเวศนะครับแล้วก็แนว Peter Lynch นะครับที่ผมกำลังจะแนะนำอยู่นะครับจากที่ผมลองมาหมดแล้วนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยการลงทุนแนว Peter Lynch นะครับให้ผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ผ่านมา 10 ปีแล้วนะครับก็ได้ผลตอบแทนมากกว่า 100% นะครับแต่อันนี้คือรวมเงินปันผล ซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบหุ้นมากนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับทำ วิดีโอออนไลน์นะครับเพื่อแชร์นะครับหลักสูตรนี้นะครับให้กับคนที่ต้องการลงทุนในหุ้นนะครับแล้วก็กลัวความเสี่ยงมากนะครับคอร์สนี้หรือ playlist นี้ก็จะเหมาะมากนะครับสำหรับผมนะครับผมชอบการลงทุนแนว Peter Lynch นะครับเพราะว่าความเสี่ยงต่ำนะครับและการลงทุนของ Peter Lynch เนี่ยจะเป็นแนวว่าเราอยากเป็นเจ้าของกิจการแล้วเข้าไปร่วมลงทุนด้วยนะครับเช่นผมอยากเป็นเจ้าของห้างเซ็นทรัลผมก็ซื้อหุ้น CPN ผมอยากเป็นเจ้าของ 7-Eleven ร่วมกับ CP เจ้าสัว CP ผมก็ซื้อหุ้น CPO นะครับแนวว่าเป็นเจ้าของร่วมนะครับ นี่คือการลงทุนสไตล์ Peter Lynch แต่ว่าการลงทุนสไตล์ Peter Lynch นะครับไม่ใช่แนวว่าอยากเป็นเจ้าของเซ็นทรัลแล้วซื้อเลยนะครับการลงทุนแนว Peter Lynch นะครับจะต้องรอจังหวะนะครับหาจังหวะหุ้นให้ถูกที่สุดนะครับและราคาต่ำกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับถึงเข้าซื้อนะครับแล้วก็ขายนะครับเมื่อราคาขึ้นเกินกว่าที่มันควรจะเป็นอาจจะต่างจากวอร์เรน บัฟเฟตต์การลงทุนแนว Peter Lynch นะครับจะเป็นการลงทุนแบบเราเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ขายเมื่อราคาขึ้นสูงนะครับอันนี้จะเป็นการลงทุนระยะยาว ใน playlist นี้นะครับหลักสูตรนี้เหมาะกับใครนะครับก็เหมาะสำหรับนักลงทุนนะครับที่อยากลงทุนแนวเป็นเจ้าของกิจการนะครับหรือชอบหุ้นในการทำธุรกิจนะครับ2นะครับก็คือคนชอบเก็บเงินนะครับแล้วอยาก ได้รายได้สม่ำเสมอนะครับในแนวรูปแบบเงินปันผลนะครับมีผลตอบแทนมากกว่าเงินฝาก3นะครับก็คือคนไม่มีเวลาเจ้าของกิจการนะครับหรือว่า คนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะครับการลงทุนแนวนี้จะประหยัดเวลานะครับไม่ต้องดูหน้าจอบ่อยนะครับการลงทุนแนวนี้จะไม่เหมาะสำหรับนักเก็งกำไรที่ต้องการรวยในตลาดหุ้นระยะสั้นนะครับเพราะว่า Peter Lynch จะเป็นแนวของการลงทุนที่เป็นเจ้าของกิจการร่วมนะครับจะต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่เหมาะกับสายเก็งกำไรระยะสั้นสำหรับใครนะครับที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการลงทุนแนว Peter Lynch นะครับก็สามารถอ่านเองได้นะครับหนังสือที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับอ่านเล่มเดียวเลยนะครับที่ เขียนโดยดร.นิเวศนะครับ เล่มนี้จะละเอียดมากกับการลงทุนแนว Peter Lynch นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ใน playlist นี้ผมจะเริ่มสอนเทคนิคในการลงทุนในหุ้นนะครับ เริ่มตั้งแต่คนที่ไม่เคยมีความรู้แล้วอยากลงทุนในหุ้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ